สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรัวชัตเตอร์ถ่ายภาพต่อเนื่องในเครื่อง Moto G20 ซึ่งเป็น pure Android ไม่รู้ว่าเป็น pure Android มีเอง หรือว่า Moto ใส่ให้มีก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้เลยจริงๆ ก็ไม่รู้คุณเป็น pure Android คุณก็น่าจะ ลองเปิดดูอาจจะมีก็ได้ อาจจะแบบมีใน pure Android เองไม่ได้มีเพราะ Moto ใส่ให้อะไรเงี้ยอันนี้มันใช้งานยังไงแล้วก็ ปิดยังไงเปิดยังไง ถ่ายได้กี่ภาพต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยไปเราก็ไปดูในกล้องกันลูกพี่มาเราเข้าไปดูในกล้อง เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวนะพี่นะ เปิดเลนส์ก่อนนะ <laughs> โอเค มาเมื่อเราเข้ามาแล้วอยากจะเปิดฟังก์ชันถ่ายภาพต่อเนื่องรัวชัตเตอร์เนี่ยนะเราก็มาที่จุด9จุดตรงนี้มุมด้านล่างทางซ้ายๆเนี่ยนะพี่นะกลางๆเนี่ยกดลงไปหลังจากนั้นเราก็ไปเปิดฟังก์ชันถ่ายภาพต่อเนื่องตรงนี้ขึ้นมานี่กดจึกลงไป ก็เป็นการเปิดฟังก์ชันนี้เวลาใช้งานถ้าแตะหนึ่งทีที่ชัตเตอร์ตรงนี้มันก็จะถ่ายแค่ภาพเดียวนะพี่มันไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องแต่ถ้าอยากถ่ายต่อเนื่องก็แค่กดแช่ลงไปบนชัตเตอร์กดจึก ขยับซะหน่อยจะได้หลายๆรูปไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> โอเค <laughs> ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้ว คิดว่าไม่ถ่ายแล้วอาจจะถ่ายอีกก็กดแช่อีกจะถ่ายอีกก็กดแช่อีกมันได้เต็มที่แค่30ภาพต่อ1ครั้งนะโอเคเราจะปิดการใช้งานถ่ายภาพต่อเนื่องทำไงก็นี่ติ๊กลงไปตรงกากบาทตรงนี้พี่เอ๋ยนี่ติ๊กติ๊กจึ๊กมันก็ปิดแล้วก็กลับไปโหมดตั้งค่า ถ่ายภาพธรรมดาโดยปกติที่ตั้งไว้โอเคไหม อันนี้มันมีไว้ถ่ายอะไรก็ เท่าที่เคยถ่ายเอาไว้ถ่ายแบบถ่ายนกพิราบเราให้อาหารอยู่แล้วเราให้มันกำลังกระพือปีกอย่างเช่นเรา มีเพื่อนเดินเข้าไปในดงนกพิราบที่กำลังให้อาหารอยู่มันกำลังแตกคือค่อยๆบินขึ้นมันก็จะเห็นนกค่อยๆกระพือปีกรอบๆตัวเธออย่างสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ภาพอะไรที่เป็นภาพต่อเนื่องแบบมันรวดเร็วจนบางทีมันเราถึงกดชัตเตอร์ไม่ทันนะฟังก์ชันในการรัวชัตเตอร์แบบนี้มันก็จะทำให้เรา เก็บภาพได้อย่างที่เราต้องการอาจจะสวยงามอะไรเงี้ยนกกำลังกระพือปีกอย่างสวยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็รถกำลังวิ่งบนท้องถนนอยากจะได้จังหวะภาพที่ดีๆก็รัวชัตเตอร์ถ่ายเลย อะไรประมาณนี้นะถ้าให้วิจารณ์30รูปก็มันได้เท่านี้พี่นะเท่าที่เห็นเนี่ย มันอาจจะไม่พอใช้ก็ได้เพราะว่าบางทีในบางช่วงจังหวะเราอยากจะใช้ให้มันต่อเนื่องกว่านี้นะมันก็ช่วงเวลามันสั้นนะ30ชัตเตอร์เนี่ยนะ ก็ไม่รู้สิมันจะเหมาะไม่เหมาะก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ถ้าอยากจะใช้อีกก็กดต่ออะไรเงี้ยแต่บางช่วงจังหวะมันก็จะหายไปไงก็เอามาฝากกันก็แล้วแต่ชอบเลย บางยี่ห้อมันมีถึง100นะเท่าที่เคยกดไม่ใช่อะไรหรอกเรามีความรู้สึกว่าบางทีก็100ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้แบบ สะใจแล้วก็ไปคัดเอาเลยจะเอารูปไหนไม่เอารูปไหนอ่ะแล้วเวลาถ่ายไปอยู่ไหนเดี๋ยวจะไปบอกอีกอ่ะมันก็ไปอยู่ใน แกลเลอรี่ที่พี่ในแกลเลอรี่ไปโหลดมาก็ได้ Gallery Go เพราะใน Pure Android มันไม่มีให้อ่ะ Gallery Go ของนี่เป็นของเอียนของทาง Google เองของ Android เองเราก็กดเข้าไปเราก็จะเห็นว่ารูปเนี่ยถูกถ่าย ทำไมมัน เดี๋ยวนะ ก็เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแบบ30รูปแบบนี้พี่เอ๋ยนะก็ประมาณนี้ก็ไปดูเอาก็แล้วกันก็คัดเอาอยากได้รูปไหนก็เก็บไว้ไม่อยากได้รูปไหนก็ลบออกไปมันก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมายอ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับรัวชัตเตอร์ ถ่ายภาพต่อเนื่องในเครื่อง Moto G20 มีให้ใช้งานนะจ๊ะ ใน Pure Android มีไหมไม่รู้ลองดูในเครื่องคุณก็แล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ